สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่คนเลี้ยงกุ้งทุกคนต้องเจอ จะเลี้ยงกุ้งยังไงให้มันยั่งยืน หรือพูดง่ายๆ คือ เลี้ยงแล้วไม่เจ๊ง เลี้ยงแล้วอยู่ได้นานๆ หลายคนเลี้ยงแล้วได้บ้าง เจ๊งบ้าง ลุ้นเหมือนเล่นหวย แต่ถ้าเราอยากให้อาชีพนี้เป็นอะไรที่เลี้ยงแล้วอุ่นใจ มีอนาคต มันต้องมีสูตรครับ สูตรความยั่งยืนแบบง่ายๆ มี 5 ข้อ รู้ทันต้นทุน อย่าเลี้ยงแบบเสี่ยงดวง ต้องรู้ว่าลงไปเท่าไหร่ จุดไหนกำไร จุดไหนเริ่มขาดทุน น้ำดีเท่ากับกุ้งดี ฟังดูเหมือนคำคม แต่จริงมาก น้ำดีกุ้งก็โตเร็ว แข็งแรง ใช้ยาใช้อะไรน้อยลง มีเทคโนโลยีช่วยก็ใช้ซะ เดี๋ยวนี้มีเครื่องวัด มีแอป มีเซ็นเซอร์ ใช้ง่ายช่วยประหยัดแรง ประหยัดเวลา เลี้ยงยังไง ขายยังไง ต้องคิดตั้งแต่ต้น อย่ารอให้กุ้งโตแล้วค่อยหาตลาด เพราะของดีแต่ขายไม่ได้ก็จบ แบ่งปันความรู้ไม่หวงวิชา ถ้าทุกคนเก่งขึ้น อาชีพเราก็มั่นคงขึ้นทั้งวงการ สุดท้าย อาชีพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบ่อ เรื่องน้ำ หรือเรื่องกุ้ง แต่คือเรื่องของเราทุกคน ทำวันนี้ให้ดี พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องลุ้นหนัก เลี้ยงให้เป็น เล่นให้สนุก อยู่ในอาชีพนี้ไปยาวๆ ขอบคุณครับ